สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมบัตเองนะครับและเป็นเพื่อนกันมาเล่นเกม Bio Inc Redemption EP ที่ 21 กันแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ เราก็จะมารับบทเป็นคุณหมอกันเหมือนเดิมนะครับ กับหมวดที่มีชื่อว่า Biomedical Warfare Version 2 นะครับ ซึ่งจะบอกว่าหมวดนี้จะเป็นหมวดที่โหดสุดๆ และรับรองว่างานนี้คุณหมอและตัวผู้เล่นจะต้องมือระวิงกันแน่นอนเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามาลุยกันเลยดีกว่า กับหมวด Biomedical Warfare Version 2.0 นะครับ โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าในหมวด Biomedical Warfare Version 2 นะครับ แน่นอนว่างานไหนเราจะต้องมาเริ่มเช็คว่าโรคอะไรที่มันเป็นปัญหามากที่สุดซึ่งตอนนี้เราเห็นได้ชัดเลยว่า ระบบกระดูก nervous system หรือสมอง และก็กล้ามเนื้อมีปัญหาขั้นสุดขีดนะครับ ดังนั้นนะครับเราต้องจัดการแล้วก็มีสติให้มากๆนะครับ โอเคเรามาเริ่มจากตัวของนี่เลยครับ Metabolic Panel นะครับ ตรวจเรื่องของกล้ามเนื้อไปก่อนนะครับ เพราะงานนี้เราจะต้องรู้และต้องกำจัดโรคภัยไข้เจ็บก่อนที่จะสู่หายนะนั่นเอง เห็นไหมครับ โอ้หมวดนี้นะครับโรคภัยไข้เจ็บก็จะทยอยหามาแบบไม่หยุดหย่อนนะครับ โอเค รักษาเรื่องของโพแทสเซียมกันก่อนเลย เอาล่ะ ทีนี้รักษาโพแทสเซียมเสร็จเป้าหมายของเราในหมวดนี้ก็คือ เราจะต้อง รักษาน้องรูน่าแล้วก็ Recovery ให้ครบ 100%นะครับ จะทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ Recovery ครบ 100% เอาล่ะ เก็บ Bio Point แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึงก็เก็บตรงนี้ก่อนรู้สึกว่าแต้มได้เยอะเลย โอ้ดีนะครับที่มี Immune Boost เอาล่ะปวดหลังเยอะๆ เดี๋ยวเอาอะไรดีนะ ตรวจเรื่องของกระดูกหน่อยนะครับ Blood Calcium Test นะครับตรวจเรื่องของแคลเซียม แล้วก็ Bone X-ray เอ็กซเรย์กระดูก แล้วก็อาร์เรบิกสักหน่อยนะครับ จะได้เรื่องของกล้ามเนื้อและกระดูกแข็งแรงมากยิ่งขึ้น โอ้ไม่นะน้องรูน่า dehydration นะคือขาดน้ำไม่นะ โอ้โหงานนี้ไตก็จะเริ่มมีปัญหา คือรับรองว่างานนี้เราจะต้องแข่งระหว่างคุณหมอและก็โรคภัยไข้เจ็บที่จะคอยสรรหาแล้วก็มาหาแบบไม่หยุดหย่อน โอเค strength training นะครับ ยก weight กันน้อยนะครับ เพิ่มความแข็งแรงกันหน่อย โอ้ เรื่องของกระดูกก็มีปัญหากระดูกเปาะแปะเปาะแปะกระดูกอ่อนๆกระดูกเปาะแปะเปาะแปะนะ เดี๋ยวเราต้องหาเรื่องของ bio point ให้เยอะๆนะจ๊ะเพราะงานนี้ดูท่าทางเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บเยอะแน่นอนเลย โอเค5 bio point โอ้โห rickets มีปัญหากระดูกจริงด้วย โอเค เราจะนะรักษา rickets ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค ตอนนี้ดูท่าทางเนี่ยโอเค ตรงนี้เพิ่มแรงดูดได้ต้องการซี bio point โอ้ไม่นะน้องรุนน่าไม่ทำอะไรเลย โอ้โห ตายแล้วงานนี้ระบบเรื่องของ หัวใจระบบกล้ามเนื้อมีปัญหาแน่นอนโอ้โหดูท่าทางเนี่ยเจ้าเดชมันรู้ว่าเราจะโฟกัสที่ระบบกล้ามเนื้อเป็นหลักดังนั้นได้เลยเราจะต้องเน้นเรื่องของกล้ามเนื้อเช่นเดียวกัน เดี๋ยวขอเก็บ bio point ก่อนนะ โอเคการรักษา ricket มันช่างนานนานนะจ๊ะตอนนี้ระบบ recovery ของเราแค่ 6% โอ้ไม่นะโนรูน่าเป็นคนที่โชคร้ายเฮ้อเจ็บหลังจังเลยอุ้ยขอโทษด้วยนะคืองานนี้โอ้ไม่นะดูระบบกล้ามเนื้อสิเดี๋ยวแบบนี้ต้องเพิ่มนะต้องถ่วงเวลาเอาไว้ ออกกำลังกายบ่อยๆ ดูสิระบบกล้ามเนื้อของเรากับระบบกระดูกของเรากำลังจะล่มแล้ว โอ้ไม่นะน้องลูน่าของเราอย่าพึ่งไปนะเราทำเต็มที่นะโอเคตอนนี้ตอนเรานี้ก็ต้องเก็บ bio point กันเยอะๆก่อนนะ โอ้โห นี่จะบอกว่าทำงานหนัก60 ชั่วโมงต่อสัปดาห์โอ้ไม่นะไม่ได้พักผ่อนเลยตายตายตายดูสิโอ้โหเอาน้องลูน่าก็สู้กันสิอยู่แล้วไม่นะอย่าโอ้โหล่มแล้วระบบกล้ามเนื้ออย่าเพิ่งล่มสิโอ้โห เพราะว่าเรามีโรคภัยไข้เจ็บนานาชนิดเลยและปัญหาก็คือถ้าล่มแล้วเนี่ยโรคอื่นๆมันก็ล่มตามด้วยเอาล่ะกล้ามเนื้อใช่ไหมได้ทดสอบทางกายภาพ physical exam โอ้โหไม่มีสรุปว่าสายนั้นก็ไม่มีแล้วใช่ไหมได้เลย ก็ตรวจเรื่องของ นี่เลยครับบอนไมโอไซครับตรวจเรื่องของกระดูกหน่อยซิว่ามวลกระดูกเอื้ออะไรต่างๆมีปัญหาหรือเปล่า โอ้โหตอนนี้ ICU ของเราเนี่ยดุเดือด เจ็บจังเลยโอ้โหไม่นะดูสิกระดูกของเราเนี่ยก็สู่กันวิกฤตอีกแล้ว โอ้โหงานนี้รับรองว่ามือสั่นหงิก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 แน่นอนสติแตกแน่นอนโอ้โหเจอแล้ว มีปัญหาเยอะแยะเลย Target disease เอาเลย เพิ่มระบบอะไรดีนี่นะโอเคเดี๋ยวเป็นนักกีฬากันหน่อยนะ โอ้เรารู้สึกว่าน้องลูน่าจะพักผ่อนเต็มที่มากขึ้นนะดีดีดีแต่ปัญหาก็คือระบบกล้ามเนื้อระบบกระดูกของเราล่มไปแล้วล่มไป2ระบบและแน่นอนว่าต้องถ่วงเวลาเอาล่ะตอนนี้ recovery ของเรา 37% กับปัญหาต่อมาคือตรงนี้ต้องการรักษาแคโอเคได้เลยได้เลยเสือว่าต้องการให้คุณหมอเนี่ยพัฒนาการวินิจฉัยให้ดียิ่งขึ้นนะจ๊ะถึงจะ up level เป็นเลเวล 4ได้เลยจัดการให้เดี๋ยวขอเก็บ bio point ก่อน เอาละดูดไปดูดไปโอเคเดี๋ยวนะเห็นแวบๆอยู่ มานี่เลยไม่รอดหรอกโอเคได้เลย Fast Diagnostic แล้วก็ Better Lifestyle จัดไปเลยครับ ทีนี้แหละเราสามารถที่อัพเรื่องของ resource เป็นเลเวล 4ได้และคราวนี้เราจะได้มีทรัพยากรมาต้านทานโรคภัยนานาชนิดที่กำลังจะแห่มาในอนาคต โอเค 11 ใช่ไหมเอานี่เลยครับเพิ่ม resource หนึ่งทุกๆการเก็บ bio point โอเคน่าจะต้องลงตรวจพวกนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเราสงสัยเรื่องของ skin ต้องตรวจ skin biofile โอ้เจ็บจังเลยโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะมี mood swing ด้วยเอาเวรแล้วไงงานนี้ดูสิโรคไม่โรคภัยไข้เจ็บมันมาแบบแผ่มาไม่หยุดหย่อนเลยโอเคงั้นก็ตรวจ surgical แล้วก็ skin biofile อ่ะตรวจสองโรคนี้เลยดูซิว่ามันมีปัญหาอะไรอีกไหมแต่ต้องรักษาให้หมดโอ้โหเป็นจริงๆด้วยโอ้โหแล้ว เรื่อง skin biofile ว่าไงล่ะโอ้โหเป็นทั้ง photosensitive โอ้มาเลย photosensitive เป็นสังเคราะห์แสงไม่ใช่เหรอ <laughs> ได้เลย photo โอเคแล้วก็การแพ้แสงโอ้ไม่นะระบบ nervous system กำลังจะล่มอีกแล้วเนี่ยโอ้แบบนี้คุณหมอเนี่ยจะรับมือกันยังไงดีเนี่ยโอ้ ก่อนอื่นรักษานี่ก่อน skin cancer รักษามะเร็งผิวหนังก่อนเพราะงานนี้ถ้าเราปล่อยเนี่ยหายนะแน่นอนเลยและแน่นอนนะ photosensitive ไม่ใช่ sensitive แต่ sensitive เป็นสังเคราะห์แสง photosensitively sensitive โอเค sensitive โอเค ไว้ต่อแสงเอาล่ะทีนี้ดูท่าทางของเรา nervous system ของเรากำลังจะพังแล้วและปัญหาก็คือแน่นอนว่าโรคภัยไข้เจ็บก็ถามหายังไม่หยุดหย่อนเลย เอา relax ไปก่อนนะแล้วก็มีอะไรให้ up อีกไหม น่าจะตรวจเรื่องของ nervous system หน่อยนะจ๊ะโอเค electroencephalogram ดีไหม EEG ดีไหมน่าสนใจอยู่นะ โอเคครับตรวจเรียบร้อยเอาล่ะโอเคดูซิว่ามีปัญหาไหมโอ้โหมี chronic state โอ้ยตายตายตายแต่ปัญหาคือ nervous system ของเรากำลังจะล่มอีกแล้วและงานนี้ดูท่าทางน้องลูน่าก็จะสู่ปัญหาแบบไม่มีทาง หยุดยั้งได้โอเคเราตรวจไอ้นี่เลย ตรวจ antidepressant นะกิน ยาแก้ตาซึมเศร้าไปโอเคครับตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บของเราโอ้น้องดูน่าเล่นเนาะเล่นยูคาโอเคเป็นการอะไรที่ทำให้หนังของสมองของเราเนี่ย ฟื้นฟูได้แต่ปัญหาคือสมอง ล่มเหลวโอเค อย่างนี้ก็ต้องฟื้นระบบอวัยวะอย่างเช่นสมองกันก่อน โอเคดูท่าทางแล้ว antidepressant น่าสนใจดีนะตรวจดูหน่อยสิโอเคตอนนี้ระบบสมองของเราได้ถูกฟื้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ Recovery 75% แล้วอย่างรวดเร็วโอ้โหเป็น nervous breakdown กับ dementia โอ้โหเป็นอะไรเยอะแยะกันนะเนี่ยโอเคครับในเมื่อเราเป็นหมอเราต้องรักษาอย่างเต็มที่นะครับโอเคจัดเลยครับ การศึกษาทางจิตวิทยานะแล้วก็กินยาเล็กน้อยโอเคตอนนี้ดูท่าทางแล้วเรื่องของ nervous system ของเราก็น่าจะดีขึ้นนะ เพราะมีการพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วก็มีการเรื่องโยคะเล็กน้อยโอเคครับตอนนี้10 bio point ที่เรามีอยู่นะโอ้โหตาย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  เดี๋ยวเรารอ bio point แป๊บหนึ่งนะโอ้ไม่นะ memory loss โอ้โหสูญเสียความทรงจำเดี๋ยวขอจัดการเรื่องของ อัพอะไรก่อนอัพนี่ก่อนนะครับตั้งสมาธิกันหน่อยนะครับระบบ เรื่องของ ecosystem จะได้ฟื้นฟูอย่างดีมากขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้ 11 bio point ใช่ไหม lost memory อย่างนั้นเหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอาจจะเป็นอัลไซเมอร์มันก็เป็น lost memory เหมือนกันตรวจหน่อยนะจ๊ะ Brain MRI ลองดูนะซิว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับตอนนี้สถานการณ์ของเราคือ 84% แล้วอีกแค่ 16% เท่านั้นเราก็จะลุล่วงหน่อยภารกิจนี้นะครับแต่ปัญหาก็คือแน่นอนนะโอ้โหเป็นนักอัลไซเมอร์แล้วก็ พากินสันมาเป็นชุดๆเลยรักษาไปเลยจ้า โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะต้อง เอาล่ะคือถ้ารักษาครบหมดนี้แล้วก็เราคงจะเรียบร้อยสำเร็จภารกิจนี้อย่างแน่นอนแล้วเจ็บหัวจังเลยไม่นานจนอีกทนนิดนึงนะน้องหนูนะอีกนิดเดียวเท่านั้นเราก็จะรักษาเธออย่างสำเร็จแล้วนะจ๊ะใจเย็นๆนะจ๊ะโอเคเลยให้น้องหนูนะเราเป็นนักกีฬากันหน่อยโอเคตอนนี้ได้ร่างกายโอเคนึกว่า system ของเราหวังว่ามันจะไม่ล่มนะจ๊ะถ้าล่มเนี่ยเราจะกู้ไม่ได้อีกตลอดเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จัดหน่อยนะครับงดเลิกงดสูบบุหรี่งดใช้ยาเสพติดนะจ๊ะสายเขียวเนี่ยต้องรักษาสุขภาพอย่างหนักเลยแหละเพราะมันจะทำให้มีผลกระทบต่อเรื่องของระบบประสาทด้วยนะโอ้โหเป็นยังไงล่ะโอ้โหมาเป็นพวงเลยแต่ไม่เป็นไรครับเพราะแน่นอนนะครับว่าสำเร็จไปที่เรียบร้อยกับ 100% เรียบร้อยกับ Biomedical Warfare Version 2.0 ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โหดสุดๆเลยเพราะถือว่าโรคภัยไข้เจ็บมาเป็นหาฝนไม่หยุดหย่อนเลยแต่ไม่เป็นไรครับเราสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบทนี้ก็ถือว่าขนลุกสู้มือสั่นกันเลยทีเดียวนะสำหรับหมวดนี้ก็ขอขอบสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมมาณที่นี้ด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของผมนะครับเล่นเกมให้สนุกก็อย่าหัวร้อนกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย